คอย Honda วี เอส Yamaha อันไหนแรงกว่ามาดูกัน <laughs> เนี่ยนะ อันนี้คือ หมุนซ้ายหมุนขวา เราจะ test ดูระหว่างคอยเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ กับคอย Yamaha Twin อ่า อันไหนกระแสไฟมันจะดีกว่าแรงกว่า แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไร test อ่าวันนี้ก็ <laughs> มาแล้วครับ DOCTOR EFi อ่าไว้ test อุปกรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็น step motor คอย MAP sensor ที พี เอส อ่าหรือหัวฉีดอ่าอุณหภูมิหรือ Hall sensor อันนี้รถไฟฟ้าได้ด้วยนะ <laughs> อ่าโวลต์เนี่ยมาเป็นแบบนี้เลยอ่าทีนี้อันนั้นไม่ใช่ประเด็น มันมีหลายอย่าง แล้วก็วัดลงวัดรอบด้วย แต่เราเอาหลักๆ คือคอย Honda กับคอย Yamaha อันไหนไฟแรงกว่ากัน อ่า มา เราใช้ควบคู่กับ Doctor Smart Garage นะครับ อันนี้คือเป็นสาย เราถอดสายเดิมออกแล้วก็ถอดเอาสายนี้ที่ให้มากับในชุดนะ มาต่อแทน อ่า แล้วต่อยังไง อ่า อันนี้คือ DOCTOR EFi มันจะมีฝั่งนี้นะ มันจะเขียนไว้ให้ว่า DOCTOR EFi อ่าเราก็เสียบไปเลย ตามล็อก <laughs> ปึ๊บ อ่า ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือ สายแบตเตอรี่ มันก็เขียนไว้ให้แล้วแบตเตอรี่ปึ๊บ อ่าเราก็คีบเลย กับแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบ อ่า ทีนี้เราจะ test คอยใช่ไหม test คอยเราก็ไปเสียบที่ เขียนว่าโหลดนะครับ โหลดไม่ใช่โหลดเตี้ยนะครับ <laughs> โหลดไฟฟ้าอะไรประมาณนี้อ่าคลิปนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> ตัว test คอยนะ ทีนี้เราจะ test ตัวไหนก่อน อ่ะเอา Honda ดีกว่านะ Honda ก่อน สายดำนี้ก็คือดิน เราก็มาแปะกับดินเลย อ่า มาเสียบกับสายดิน และนี้ก็เสียบกับคอย อ่า เสียบไปแบบนี้นะแบบแล้วอุปกรณ์ตัวนี้ สีดำก็เป็นขั้วลบเหมือนกัน ก็มาจ้ำกันปึ๊บ สีแดงก็เป็น สิบสองโวลต์นะครับ เข้าคอย อ่า อันนี้คอยหัวฉีด มันจะขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเข้ามาที่ตรวจสอบอุปกรณ์ เข้าปุ๊บ อ่า บรรทัดแรกเลยเขียนว่า test load step motor test sensor test วัดรอบหัวฉีด ซี ดี ไอ อ่า เรากดเข้าไปที่ข้อที่หนึ่ง มันจะเขียนว่าคอยจุดระเบิดหัวฉีด อ่า ได้ทั้งสองอย่างนะ ทีนี้เข้าไปปุ๊บ อ่าเห็นไหมอ่าเสียงดังแล้วเสียงดังแล้ว <laughs> หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะดูไม่เห็นนะ อ่าเดี๋ยวจะตั้งให้ดีก่อน อ่า ทีนี้แสงจะดูตรงนี้นะ อ่า มองเห็นหรือไม่นะครับอ่าตากล้องดูที่ว่ามองเห็นไหมเวลาเปิดปุ๊บ อ่าเนี่ยนะอันนี้คือ Honda นะเราถอยออกมาหน่อยอ่า ถอยให้เท่าๆกันนะเห็นไหมปึ๊บ อันนี้คือหนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้ว เดี๋ยวเรามาต่อด้วย ยามาฮ่า ฟินฟินฟิน <laughs> หยุด ถอด ดูคลิปนี้แล้วก็ไปเลือกใช้กันเอาเองนะไม่ได้บังคับ <laughs> อ่ะทีนี้ก็ยามาฮ่าเสียบเหมือนเดิม ยามาฮ่าที่ปลั๊กเล็กอ่ะ มันจะเป็นสายเขาเรียกว่าสายลบนะสายดิน สายลบเสียบเข้าไป แล้วที่ปลั๊กใหญ่สายบวกอ่า แล้วก็ทำการกดเทสเหมือนเดิมนะครับ ที่คอยหรือหัวฉีดเนี่ยอ่า ทีนี้ดูไฟเหมือนเดิมนะครับระยะเท่ากัน อ่าเสียงอันไหนดีกว่าเสียงอันไหนดีกว่า <laughs> แต่มันก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน ยามาฮ่าก็ได้ Honda ก็ดีอ่าอยู่ที่เลือกใช้นะครับทีนี้ โอเค คอยเสร็จแล้ว เรามาลองดูหัวฉีดว่ามันทำงานไม่ทำงานนะ คอยกับหัวฉีดอ่ะมันใช้ปลั๊กตัวเดียวกันตัวเนี้ยอ่า เดี๋ยวหัวฉีดหัวฉีดอ่าอันนี้นะ แล้วก็เสียบแบบเนี้ยเหมือนกัน นะบวกลบถ้ามีไอ้ปลั๊กหัวฉีดก็ได้นะ อ่าแล้วก็กดฟังเสียงนะครับ อ่าอันนี้ทำงานนะครับหัวฉีดทำงาน ไม่เสียนะครับไม่เสียแต่จะออกมากออกน้อยเรื่องหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้หัวฉีดไม่เสียแต่มันจะออกมากออกน้อยอยู่ที่ว่ามันอุดตันหรือสกปรกหรือเปล่าโอเคหัวฉีดเสร็จคอยเสร็จ อ่ะมาดู step motor นะครับอันนี้คือ step motor ซี บี อาร์ step motor มันจะเขียนไว้แล้วนะครับ ว่า step motor <laughs> แล้วก็เสียบปุ๊บเข้าไป อ่ะเสียบเรียบร้อย ทีนี้ step motor ก็ต้องเลื่อนมาที่ข้อสามนะครับ ดูหมุนไม่หมุนทำงานไม่ทำงานเสียไม่เสียกดปุ๊บ วืบเห็นไหมหมุนซ้าย หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้าย หมุนขวา <laughs> ยังทำงานนะครับแบบนี้ยังใช้ได้ step motor ตัวนี้อ่า ต่อไป มาดูอะไรกันต่ออ่ามันก็ได้นะอันนี้ ที พี เอส ก็ได้นะ ที พี เอส ก็ได้นะ เนี่ย เรามาเสียบฝั่งนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้ ที พี เอส นะแล้วเราก็ออกไป มาที่ทดสอบเซ็นเซอร์ปุ๊บกดเข้าไปปั๊บมา เซ็นเซอร์เรือนลิ้นเด้งนี่ไงอ่า แล้วกดเข้าไปเลย อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์นะเป็นศูนย์ศูนย์แล้วเราก็หาปากแบน เราก็ลองดูนะครับปากแบน บิดปุ๊บดูเปอร์เซ็นต์นะครับเบอร์เปอร์เซ็นต์กับโวลต์นะมันจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆบิดจนสุดเลยอ่าเห็นไหม บิดได้สุดนะครับสุดถึงร้อย มันจ่ายมาสี่โวลต์จุดหกสองหกสามนะ แล้วก็ถอยกลับสุดไหม อ่า สุดนะครับก็ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง โวลต์โอเค ยังใช้ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ map sensor map ใหญ่ก็ใช้สายนี้เนาะก็มีอะไรอีกอ่ะอันนี้อุณหภูมิ แล้วก็ อันนี้วัดแบต อันนี้ Hall sensor เกี่ยวกับรถไฟฟ้าแล้วก็ เดี๋ยวจะมีการ test วัดรอบกับรถ ซี ดี ไอ กับรถหัวฉีดว่าต่อยังไงขอศึกษาแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เครื่องทดสอบอุปกรณ์ของ DOCTOR EFi อ่า ทีนี้ คอยอ่ะผมว่าใกล้เคียงกันนะระหว่างฟินกับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แต่ ต้องดูตัว ซี บี อาร์ สามร้อย อีกทีนึงว่ามันจะแบบไหนนะครับสองตัวนี้ผมว่าใกล้เคียงกัน นะ อยู่ที่เลือกใช้เอาอ่าโอเคเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆเดี๋ยวทำอะไรได้อีกจะเอามารีวิวต่อนะ <laughs> อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ใครอยากได้สินค้าทักมาได้เลย